สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาชาแนลนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้จะพาเพื่อนๆไปชมผลไม้ในวัยเด็กจ้ะ ภาษาอีสานก็เอ่ยว่าบักหว้าบักหว้าเนาะผลหว้าเนาะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ลุยป่าลุยป่า ลุยป่าก็ไม่ได้ไกลนะจ๊ะนู่นบ้าน <laughs> นี่นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่นะคะ ต้นของเขาเนาะต้นหว้า เสียงร้องนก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 ร้องค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมนะว่ามันจะลูกดกขนาดไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย จวดจวดจวด ไม่สูงนะคะ พี่ๆจ๋าต้นไม่สูงเนาะ นี่หล่นหล่นเต็มพื้นเลยค่ะ หล่นเต็มพื้นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ไปเลยจ้าไปเลยจ้า ผลไม้ในวัยเด็กนะคะ พี่ๆจ๋าถ้าใครเคยอยู่ ชนบทเนาะ ก็จะรู้ว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก นี่ไงนี่ไง เห็นบ่ เตี้ยมากเลยค่ะ เยอะเยอะค่ะ เยอะเยอะเยอะ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวให้ชมก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเก็บลงมาให้ดูนะคะ เป็นผลไม้ในวัยเด็กค่ะ จำได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยถ้าเห็นเนี่ยคือจะต้องวิ่งใส่ รุ่นพี่เนาะพี่ๆเนาะก็จะ เอาไม้สอยสอยสอยให้น้องเนาะ <laughs> สวยเนาะพี่ๆจ๋าถ้าพูดไปก็เหมือนถ้าเมืองนอกก็เป็นอะไรนะแบบหมากไม้หมากไม้เนาะหมากไม้เมืองนอกเนาะพี่ๆจ๋า เป็นยังไงคิดถึงไหมเนาะฝากคลิปนี้ถึงเพื่อนๆถึงพี่ๆฝั่งต่างประเทศนะคะ น้องก็จะพยายามหาคลิปที่ เป็นความทรงจำเนาะ เป็นอะไรที่ เราคิดถึงในวัยเด็กให้พี่ๆได้รับชมเนาะ เผื่อจะได้หายคิดถึงบ้านนะคะ นี่น้องก็จะเป็นกำลังใจให้พี่ๆฝั่งเมืองนอกค่ะ โอ้ยลูกเบิ้งพี่น้องจ้า เห็นบ่ สวยสวย ใครเคยกินบ้างเนาะเนี่ย ดกมากเลยค่ะดกมากเลย เสียงนกร้อง เนี่ย เยอะมากค่ะ นู่น เป็นยังไงบ้างคะ พอจะหายคิดถึงบ้านไหมเนาะ เดี๋ยวน้องจะเอาขาตั้งกล้องยื่นขึ้นไปนะคะ เยอะเลยค่ะ เยอะเลยค่ะ แต่พูดถึงว่าหนูก็ไม่ได้ทานนานแล้วนะจ๊ะ เนี่ย พี่ๆจ๋าเต็มต้นเลย ดำทั้งต้นเลยนะคะ นู่นข้างบน พอจะหายคิดถึงบ้านไหมเนาะพี่ๆจ๋า น้องมุกก็จะพยายามหาคลิปเนาะ หาคลิปมาไม่ได้ไปไหนมาไหนก็อยู่ลัดเลาะบ้านค่ะ เจอต้นไหนก็ถ่ายลงไปก่อนเนาะพี่ๆจ๋าเห็นไหมพระอาทิตย์กำลังจะตกดินจ้ะ พระอาทิตย์ส่องแล้วพี่น้องจ๋า อัดคลิปตอน5 โมงเนาะ พอดีมาคิดได้ก็เลยโอ้มาอัดคลิปตอนนี้ดีกว่า นี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมุกดาชาแนลด้วยนะคะ พี่ๆจ๋า ก่อนจะกด Subscribe ก็รบกวนดูคลิปให้จบคลิปนะคะ ป้องกันการหลุดเนาะจะได้อยู่ด้วยกันนานๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนใหม่ที่กำลังเข้ามานะคะ ขอบคุณเพื่อนเก่าที่อยู่ด้วยกันจนถึงวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกแรง สนับสนุนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมุกนาชาแนลค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ